สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไง
น้องกระเทียม
ต้นหอมต้น
ต้น
ต้นหอม
หอม
ครับสวัสดีครับน้องต้นหอม
ครับนี่น้องกระเทียมนี่น้องกระเทย
สวัสดี ไม่ไม่ไม่ใช่ น้องฟอย
เฮ้ยน้องฟอยรู้จักผมด้วย
รู้จักน้องพลอย
รู้จักผมบีบ้ารู้จักผมได้ง่ายบีบ้า
อะไรนะ
รู้จักผมได้ง่ายบี
เขาเขาไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ้า
คนใต้ไหม
เขาไม่ใช่คน
เอาเหรอ
คนพี่เป็นคนอีสานที่แหล่งตายไม่ได้เลยตายเลย
คนนี้คนนี้เจ้าของรายการ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องมาสิคำไส้ครับผมสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับโอ้โห
โทษนะฮะหน้าพี่เลยเข้าไปสามสิบกว่าปีแล้วฮะ
ประมาณนั้นแหละเอ้ย
โอ้โห
ปกติแล้วนะผมอยากจะมารายการนี้มากๆเลยนะ
ทำไม
เอ้า
อยากมาจริงๆเทปที่แล้วนะอำมนต์สิทธิ์ไว้เยอะเลยเทปไอดินไอดินมาน่ะ
หลานพี่มนต์สิทธิ์มา
เออไอ
อ๋อ
ไอดินมาเนี่ยโอ้โหอำกันเยอะแยะมากเลยเดี๋ยวผมจะมาแก้แค้นเอาคืนน่ะ
อุ้ย อ๋อวันที่ไอดินมาอ๋อ
เหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์
จำได้แล้ว เทปนั้นหอมไม่มาเป็นเป็กกี้ฉันไม่ได้มาเป็กกี้ฉันรอด
เมื่อกี้มาเทปนั้นพี่เชามาหนูไม่ได้มาหนู
แหม กูจะหักคอหนูจังเลยอยากหักมากเลย
หนูหนูสองคนไม่ได้มาเทปนั้นเลย
นี่ เราไม่ได้มาเทปนั้นเอ้าแล้ววันนั้นใครมาวะ
เฮ้ยวันนั้นก็คนหน้าเหมือนมาไม่ได้มาเหมือนกัน วันนั้นไม่ได้มา
อ๋อถ้าพี่ไม่มารายการไม่มีแล้วนะ
เออ อ๋อเหรอ
ถ้าใครดำเนินรายการ
วันนั้นวันนั้นเป็นคนดำเนินรายการเองคุณ
ครับ
คุณไอดินมาก็แบบโอ้โห
อืม
รู้สึกว่าข่มพี่มนต์สิทธิ์ไว้เยอะเลย
โอ้รู้สึกว่ามีคนพูดเยอะแยะมากแก่กองเลยรู้สึกจะมาเอาแค้นเอาแค้นเอาแก้แค้นมากเลยโมโห
แก้แค้นเลยนะเอาล่ะนี่ถือได้ว่าแบบคร่ำวอดอยู่ในวงการเพลง
คุยกับเขาหน่อย
ครับผม
นะครับมานานมากแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้มาทำหน้าที่ commentator พิเศษเวลาเราเห็นใครนี่เราพอดูออกไหมว่าคนนี้เสียงดีเลยคนนี้ร้องเพลงเพราะคนนี้ร้องเพลงแนวไหน
อืมเรามองแค่เงาเราก็รู้แล้ว
ฮะถ้ายืนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอ้โห
หรอ
แค่ยืน
ล้ำลึกมากๆเลยทีเดียว
ผมเนี่ยเคยทำรายการเกี่ยวกับเพลงอย่างพี่คิดว่าผมร้องเพลงเพราะหรือไม่เพราะฮะ
เขาเรียกปรมาจารย์
อันนี้ร้องเพลงเนี่ยแต่ถ้าให้มี ครูสอนนี่จะเพราะแต่ถ้าร้องตามภาษาก็เหมือนกับ
จริงเหรอ
ประมาณว่ากลางคืนผีเดินออกมาแหละประมาณนั้น
หอนนะ
เสียงลอยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ไม่น่าถามเข้าตัวเลย เอาไปเลยดีกว่าพี่เอ
เอาล่ะ